สวัสดีค่ะ เพิ่งเลิกงานกลับมานะคะ คือกล่องใหญ่มาก ครั้งแรกอะผึ้งอะไปรับแล้วนะคะ แต่ว่ากล่องมันใหญ่แล้วมันก็โอ้โหผึ้งไม่สามารถยกได้นะคะเนี่ย แล้วก็ รถของผึ้งอะท้ายรถมันไม่สามารถที่จะใส่ได้ไง เพราะว่ามัน ทั้งใหญ่ทั้งหนักแล้วก็ทั้ง หนานะคะ เวลาผึ้งยกอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็คงจะกลิ้งทับผึ้งนั่นแหละค่ะ ก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่เนาะว่าเดี๋ยวให้แฟนไปรับตอนเย็นนะคะ พอแฟนเพิ่งเลิกงานกลับมา แฟนผึ้งก็แวะรับนะคะ ที่นี่เนาะ บางทีเขาก็มาส่งไปรษณีย์ค่ะ ส่งกล่องอย่างเงี้ยเขาก็จะมาส่งที่บ้านเราเลยนะ แต่ว่ามันเป็นบางครั้งเขาก็จะ เหมือนเขียนเป็นตั๋วเอาไว้ค่ะ เป็นตั๋วอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเขียนให้เราอะไปรับเอาใบเนี้ยไปรับเอาที่ไปรษณีย์นะคะ พอแฟนเลิกงานกลับมาก็เลยให้แฟนไปเอา สั่งของมานานแล้วค่ะ สั่งตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสอะ เพิ่งมาถึงนี่แหละ เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ช่วงคริสต์มาสปีใหม่อะคนเขาส่งของกันเยอะ แล้วมันก็จะเกิดการล่าช้าไง เขาก็เลยว่าของมันก็เลยมาถึงช้า ใหญ่มาก โอ้โห โอ้ย โอ้ย ถ้าผึ้งยกนะ มันก็คงจะกลิ้งอ่ะ กลิ้งทับผึ้งอ่ะ อุ้ยนั่น อันนี้ขาดเลย หนักมากนะ อันนี้เดี๋ยวเอากล่องออกก่อน โอ้ยถูกอันนี้กระเป๋าอันนี้มันขาด เดี๋ยวเย็บเอา นี่ มันเหมือนเขาติดแม็กเอาค่ะเนี่ย เหมือนเป็นติดแม็กเอาไม่น่าละมันหลุดด้วยนะ เขาไม่ได้เย็บไง เหมือนติดแม็ก เดี๋ยวเย็บเอา สองอัน สั่งมาสองอันเป็นอะไรเอ่ย เพิ่งนั่งดู YouTube นั่นแหละค่ะ แล้วก็เห็นในโฆษณา อยากได้พอดีเลย ก็เลยสั่งมา เป็นหมอน อุ้ย แน่นมากเลยนะเนี่ย อึ๊บ เนี่ยค่ะ โอ้มันใหญ่มากเลยนะคะเขาก็พับเข้ามาได้เนาะเนี่ยเขาก็พับมาได้เนาะในกระเป๋าอย่างเงี้ยเนาะดูดิโอ้เขาก็มีวิธีการเทคนิคของเขาในการพับเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้มันจะเป็นหมอนแบบ ให้เรานอนเลยอะ เนี่ย หมอนให้เรานอนอย่างเงี้ยเลยนะ ผึ้งชอบมากเลยนะคะเหมือนเวลาเรานอนโทษนะคะเนี่ย เหมือนเวลาเรานอนแล้วก็ กอดซ้ายกอดขวาไม่ต้องแบบว่ากลัวจะตกหมอน สั่งมาสองอัน เนี่ยค่ะโอ้ยสบาย นอนแบบเนี่ย หมุนอย่างนี้ก็ได้ หมุนอย่างนี้ก็ได้ มันอุ่นมากเลยนะเนี่ย เพิ่งเห็นแล้วแบบว่าชอบเลยอะ ไม่ต้องกลัวตกหมอนนะคะเนี่ย มันสบายมากอะ อยากได้มานานละ ซื้อมาสองอันนะคะ ของแฟนผึ้งอันหนึ่งแล้วก็ของผึ้งอันหนึ่ง นอนหลับ เนี่ยไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนอนตกหมอนแล้วค่ะ นี่ ดูในทีวีนั่นแหละค่ะดูในไอ้ YouTube อะ ปลอกมันก็ถอดซักได้ด้วยนะเนี่ย อ๋อถอดซักได้ด้วยค่ะนี่ ข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยขาวๆสั่งแบบว่าสีนี้มา เพราะว่ามันจะได้ไม่สกปรกไงนี่ สองอัน ของแฟนผึ้งอันหนึ่งของผึ้งอันหนึ่ง เอาออกมาเลย อึ๊บอุ้ย มันหนักนะคะเนี่ย ใหญ่มากสองอันเลยนะ นี่ สองอัน เราก็นอนตรงกลางนี่ โอ้ยสบาย ชอบนอนแบบ เอาขา อย่างเงี้ยเนาะ นอนหลับสบายอ่ะอย่างเงี้ย เพื่อนที่ทำงานค่ะเขาก็สั่ง เพื่อนที่ทำงานเขาก็สั่งแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าอุ้ยเขาชอบมากเลยนะ เขาสั่งให้ แฟนเขาลูกเขานะคะแต่ละคนเขาก็มีแบบนี้แหละ มันนอนหลับสบายไง ผึ้งชอบชอบนะคะเนี่ย ครั้งแรกอ่ะผึ้งอยากสั่งมานานละ แต่ว่า แฟนผึ้งอ่ะเขาบอกว่ามันจะดีจริงเหรอผึ้ง สั่งมาน่ะมันจะดีจริงๆเหรอผึ้งว่าอุ้ยลองสั่งมาดูก่อน เวลาเห็นในโฆษณาว่ามันดีนะ ก็เลยสั่งมา มันนุ่มมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ตัวเท่าเราเลยอะ นอนหลับดีเลยนะอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวตกหมอนนะคะดูดิ เอียงไปได้หมดเลยนะนี่ มารีวิวให้ดู ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ ผึ้งก็เรียกว่าหมอนเนี่ยแหละ หมอนข้างแล้วก็หมอนนอน วันนี้ผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ มาเปิดกล่องให้ดู เพราะว่าสั่งมาตั้งนานละ เพิ่งได้เนี่ยแหละค่ะ ครั้งแรกก็คิดว่าแฟนลืมสั่งหรือเปล่านะ เพราะว่าปกติเวลาสั่งของไปอย่างเงี้ย แป๊บเดียวก็จะมาถึงบ้านละ แต่ว่าอันเนี้ยอุ้ย สั่งไปก่อนวันคริสต์มาสอีกนะคะเนี่ย เราเพิ่งมาถึงวันนี้วันที่ 13 มกราคมนะคะ เพิ่งมาถึงวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ครั้งแรกนึกว่าแฟนลืมสั่งนะคะ แฟนก็บอกว่าอุ้ยฉันว่าฉันสั่งนะ ไม่น่าจะลืม แฟนก็เลยไปเช็คดูในมือถือ เขาบอกว่าของเขาส่งกันเยอะ เขาก็เลยเกิดความล่าช้า เพราะว่ามันเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไง ผึ้งดีใจดีใจนะคะเนี่ยได้แบบว่า อะไรที่เกี่ยวกับแบบว่าสบายสบายอย่างเงี้ยผึ้งชอบชอบเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ